สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ ก็มีลูกค้าไตหลาย ๆ ท่านนะคะ สอบถามเข้ามาว่าเห็ดอะไรบ้างที่คนเป็นโรคไตทานได้ แล้วก็เห็ดอะไรบ้างที่คนที่เป็นโรคไตควรเลี่ยง ไตระยะ 1-5 นะคะ อาจจะต้องระวังเรื่องเห็ดเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเห็ดมีโพแทสเซียมค่อนข้างที่จะสูง โรคไตทานเห็ดได้บางชนิด บางชนิดก็ทานไม่ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเห็ดก็จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มอีกค่ะ กลุ่มแรกก็คือเห็ดในกลุ่มที่โพแทสเซียมต่ำ ในกลุ่มนี้นะคะโรคไตทุกระยะสามารถทานได้ปลอดภัยค่ะ เช่น เห็ดหูหนูดำ เห็ดหูหนูขาว อันนี้ทานได้ค่ะในกลุ่มที่ 2 ก็คือเห็ดที่มีโพแทสเซียมปานกลางนั่นเองค่ะ ในกลุ่มนี้พอที่จะทานได้บ้าง แต่ต้องจำกัดปริมาณ ครั้งละไม่เกินครึ่งทัพพีหรือ 1 ทัพพีเท่านั้นนะคะ เช่น เห็ดหอม เห็ดเป่าฮื้อนั่นเองค่ะ กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ 3 นะคะ เป็นกลุ่มเห็ดที่มีโพแทสเซียมสูง โรคไตควรเลี่ยงที่จะทานหรือทานให้น้อยที่สุดค่ะ เช่น เห็ดนางฟ้า เห็ดโคน เห็ดเพาะ เห็ดฟาง เห็ดเข็มทองนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าคนที่เป็นโรคไตนะคะ จะทานเห็ดอาจจะต้องย้อนกลับไปดูค่าโพแทสเซียมในเลือดของเราสักนิดนึงค่ะว่าอยู่ในระดับปกติหรือเปล่า ถ้าอยู่ระหว่าง 3.5 ถึง 5.2 อันนี้ปกติค่ะ ก็สามารถทานเห็ดได้ตามปริมาณที่แนะนำไปค่ะ ก็คือครึ่งทัพพีถึง1ทัพพีไม่เกินนี้นะคะ สรุปก็คือโรคไตนะคะ สามารถพอที่จะทานเห็ดได้บ้าง แต่ก็ต้องเลือกกลุ่มเห็ดระวังปริมาณในการทาน รวมทั้งเราต้องตรวจเช็คค่าโพแทสเซียมในเลือดสม่ำเสมอนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ